แม่นหยังอีก
ฮะ
แม่นหยังบัดนี้ ฮะ
เพิ่งช่วงคือน้ำมันเหมือนว่าละ
โอ้โห
เอากี่นี้ดิ
ตายแล้วตายกูตายบัดนี้
บัดนี้กุญแจไอ้จังบ่ได้เอามาบัดนี้
เต้นไหนอู้
มันเปิดอันนี้บ่ได้ดินี่
เต้นไหนนี่ เว้ย
กุญแจบ่ได้เอามาแม่หำ
ตายแล้ว
มึงมีกุญแจสำรองบ่
จำลองกับบ่มี
เอา เฮาสิไปไหน
ตัวสาวก็บ่ได้มาบัดนี้
โทรศัพท์บ่ได้เอามาแล้ว
โอ้ตาย
ว่าเฮาอยู่ไปร้านอันนั้นก่อนไป
อยู่ไปลั่นเลย
เอา อยู่ไปร้านเติมน้ำมันก่อนไป
ไปไป โอ้ยแต่ตัวน้อยอายคนเด้ว่ะ
โอ้ยเนาะว่า
ชีวิต
ว่านั่งคิดดีๆอยู่ไหม
ชีวิตกูเนาะชีวิตกูเอ้ย
ชีวิตกูเนาะ จนเครียด
เนี่ย จุง
งง
โอ้ยยังวะ
เอาบ่ได้ยินเขาว่าสิ
บางไหน
อัน รถบ่มีน้ำมัน
เออ
อันที่เฮานั้นการอย่าว่าจังสี่จังสันไอ้ขอโทษอี
หลาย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 
เออหลายๆจิ
โอ้ยเบิ่งสภาพรถรถพี่น้อง
ใจเนาะบัดเนาะ บ่ได้เอากุญแจรถมาให้ว่ากูลืมหางไว้เนาะ
มึง มึงสภาพรถรถโอ้ย บ้านเขาขุดพ่อ
เออบ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วง
เอ้ามันคือรถเจ้าเถอะพี่คันนี่
ไอ้บ่พอตัวยัง คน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 
พี่พี่แกกาบมันออกไหมแกกาบมันออกความนี่
ฮะ
แกกาบมันนี่ออกความจังกี่คือให้มันเหลือแต่โค้งโคโลเลย
เฮ้ยตำรวจจะมาจับกูติ
โอ้ยก็บ่ก็บ่จะขี่จะขี่พาบ้านตัวเอ้ยจะขี่เขาในเมืองตัวเนาะ ขี่น้ำบ้านตัว
เราเขาเห็นบ่มีใบที่รถเทียนนี่
ฮะ
รถเทียน
รถเทียน
เออรถบ่มีใบ
ไม่บอกแห้งบ่ได้ตัวเสียงหยังอากอาก
เพราะว่า งานไม่อยู่ไอ้ใช้หมวกกันน็อกไอ้บ่ใช้หมวกกันน็อกนี่เจอสองคดีพุ่นนี่
เสียง คดีหยังไอ้
โอ้รถบ่มีใบขับขี่แล้วก็
เออ
ไม่มีหมวกกันน็อกเจอสองกระทง
โอ้
แต่ว่านี่เขามีใบเออเขามีหมวกกันน็อกอยู่เขาอาจจะจำไม่ได้
โอ้หัวหน้าหน่อย
แม่มีน้ำมันไหลบ่
<laughs>
โอ้
จุงเขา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 ซอยนี่เขาซอยนี่
จะมีน้ำมันบ่แม่
โอ้ยบ้านเจ้าตีร้านซ่าให้หมูขายน้ำมันอยู่นี่
เอ้ยจะแล้วน้ำมืออันตัว
พี่เขาเขาซอยนี่เขาซอยนี่
นั่นเลย
เขาซอยนี่
เอาไปเติมใช่นี่
ไปพุ่นละฟ้าใสพุ่นละ
ฮะ
ฟ้าใสฟ้าใส
ไปไกลแท้
เอาไก่กับบ่ได้ย่างตัวจุงตัวอยู่นี่
นี่ก็ย่างจุงเก่าน่ะนะ
เอาชี้จ้าเอาแฟ่แฟ่เอา
เอาจังไหน เรียกอะไรน้อง
เจ้าฮักข่อยบ่
หักอยู่
เออข่อยสิซ่อนให้เจ้าจุง
แต่ว่าไอ้ ฮะ
ข่อยสิซ่อนให้เจ้าจุง
เอากูเสียเปรียบมึงอยู่เนาะ
บ่บ่เสียแล้วไอ้เสียสละเพี้ยน้องนี่
เอาสิซะ น้องเสียสละพี่ไอ้ซะ
เอาจังไหนเอา
ไอ้ตัวเป็นผู้อยู่ไอ้ที่ไปเอา
ฮะ
ไอ้ที่
เอาชี้ซะ
เอาเลย
อยู่ไปน้ำกันนี่แหละป่ะ
ที่
เออ
โอ้ยมันไม่อยากจะ
<laughs>
เสียเปรียบกูแล้วมึงเนาะ
โอ้ยเนาะนิสัยอีหลีวะ
ต้องโทรโทรโทรศัพท์ไอ้กับพ่อมาไอ้บริโทรบอกไอ้ซักอันเอา
โทรศัพท์แค่นี้ก็บ่มีเน็ตบัดนี้เอาเงินก็บ่มีบัดนี้เอา
โทรบอกไอ้ซัก โทรบอกเอาไอ้ซักเอาอันนั่นมาส่งเขาเด้อ
ตายบ่ กุญแจ
เออเพราะถ้ามันเปิดฝาด่างเพราะอะไรดิ
เฮ็ดได้เนาะบัดเนาะ
เออเดี๋ยวไปยืมกุญแจเทียนก็ได้หามันได้
มันเปิดได้อยู่บ่
เพราะว่ามันใส่กับกุญแจยังก็ได้นี่นี่รุ่นนี้
โอ
เพราะว่าคุณเพราะว่าอัน
้
มันหูลึงแล้วนะ
ฮู้เรื่อง
แม่นนี่หูกุญแจมันลึงแล้ว มองมองเปิดนี่มันก็จะลึงน้ำ
โอ้ยอิหยังวะ
โอ้ยหลายคนได้เนาะ
อิหยังวะ
ก็กลางพูดตรงนี้นะ
เออข้างพูดละอย่านั่งมาใบใหญ่ปานนี้หรอก
เออ เดี๋ยวฝากไว้ก่อนข้างหน้าเจอกัน
โอ้ยมึง <laughs> พี่น้องมึงสภาพรถกับคนพี่น้องเอ้ย
โอ้ยกูอยากอายเด้ว่าอยู่ฟันมันแพงยังดี
ปากแห้งเรื่องเขาสิซาเด้
ถ้าวางไหน
ซาว่าเขา ขี่รถคันงามปานนี้บ่มีเงินเติมน้ำมันมั้ย
เอาบ่แม่นคือว่าเขาซื้อมาจูงนี่หำ
โอ้ยตาย
เขาไปซื้อมาจูงนะซื้อมาจูง
โอ้ยตายตาย
อยากอายผู้สาวเด้
โอ้ยเนาะ
แก้ว
เฒ่าเจ้าบ่มี
โอ้ย
รถน้ำมันก็เบิดเสียก็ขาดสิตัวแรกอีกโอ้ย
แต่มันบ่หมานข้างนอกนอกวันนี้เนาะกูเนาะ
โอ้ยตายตายกูไม่ยอมชีวิตเถอะเนาะ
โอ้ โอ้ยเนาะ มื้อนั้นไอ้บ่ได้เติมไปไอ้เอาน้ำมันนั่น ไปตัดหญ้าบ่หมดไอ้ซื้อมาตัดหญ้าไอ้เติมใส่
เออ เออ เออ
แต่กูขี่ลบไปลบมาอยู่นี่มันก็สองรอบสามรอบแล้วมันขึ้นก็ได้
เออเออ
ขี่ไปเซเว่นโลตัส
แต่ว่าบ่ไปมันบ่กินน้ำมันแม่นบ่
เมื่อวานนี่ไอ้ขี่ไปโลตัสเนาะ
เออ
บักช่วงนั้นเขาอยู่พันไปทู่เท่าผู้เท่าเบิก
เออเออ
โอ้ขี่ไปเป็นผู้เท่าเบิกไปเรื่อยเนาะพอนะ
โอ้ย
มันเห็นรถไอ้มันว่า
มึงสิมุมบันแพงบ่คือว่าว่าเนี่ย
โอ้ยแต่จะ
มึงสิขี่ขึ้นมอท่าพระได้บ่นี่คือบ่ว่า
สิมาพูดถ้าเบิกหยังตั้งแต่ฟ้าครึ้มอยู่ นี่มันก็สตาร์ทบ่ติดแล้วรถข่อย
เออ โอ้แต่ลิตวนเนาะ
ว่าอยู่ดอก
มึงแน่พี่น้องเอ้ยสภาพรถ
โอ้
คนวันคนห่างให้แล้วรถยังห่างคักกว่าคนอีก
โอ้ห้างมันก็เป็นรถที่ไอ้หักที่ขั้นนี่หำ
<laughs> ยานพาหนะติ
แต่กี้นี่ได้เรียนหนังสืออยู่ชี้ไปจีบสาวขั้นนี้แหละ
ปาติดอ่อนตอนเล่นบ่
บักแม่งพวงมานี่นะผู้สาวได้มักเงิน
โอ้เสียงหยังดังอีกอีกนี่เอาเสียงหยังดังอีกอีก
ฮะ คือสิมันเสียงอัน
เสียงหยัง
เอิ้นว่าเบรกมันนั่นติ
เบรกติดบ่
ประมาณนั้นแหละมัน
โอ้ยเอาว่าตัวเด้อ
เออธรรมดาล่ะรถมันนานมันก็เริ่มมีเสียงจักหน่อย
บัดนี้ พ่อใหญ่สารบ้านข่อยจังซี่ล่ะพี่
เป็นไง
เสียงเบรกดังสิล่ะขี่ไปหน้าจอดไว้มันฮ้อนไฟไหม้บึ้มโลด
เอ้ามาสร้างมาจ้ะ
เอาอีหลีพี่มันหาเด้มันเป็นผ้าเบรกดิ
โอ้ที่
หาไปหามา
หาไปหามามันฮ้อนติ
อืมจอดรถก้นตุ่มโลด
เออแม่นอยู่ดอกตั้งแต่ก้อนหินเข้ามาคอใช่แล้วมันเกิดประกายไฟเนาะ
นั่นล่ะ
ตามวิทยาศาสตร์
เจ้าต้องระวังเจ้าต้องเจ้าต้องหยอดน้ำมันดิ
ฮะ
เจ้าต้องหยอดน้ำมัน
แล้วมันเบรก
อืมหยอดน้ำมันเบรก
คือคือคือ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยรถก็ได้ มันเกิดบ่แม่นแต่ยุคไดโนเสาร์พุ่นติรถคันนี้
โอ้ย แต่เก่ามันบ่เคยไอ้ผิดหวังกับเสียที่บักแม่งพงมานี่
เออผิดหวังไปบัดนี้
ผิดหวังแล้วเพราะว่ามันน่ะมันหมด
หูจักไป หูจักไปบัดนี้
รู้จักแล้ว
ขอบคุณมันแหม
แต่ว่าไอ้ก็หักมันคือเก่าน่ะมันจังไดก็ได้ไอ้ผมก็ไปฟื้นมันมา
ก็เอามันขึ้นไปนอนกอดจะตี้มื้อแลง
หลังจากที่ หลังจากที่จอดพักไว้สามปี
เออ
ปีนั้นเขาเจ้าไอ้แต่งใหม่ๆเนาะ
เออเออ
แต่งกับหมูนี่แหละมันมาเขาสิมา
เออ
เขาสิมาลักอันโชคไอ้ไหม
เออ
มาลักโชคไอ้เด้กับได้แก่ใส่หมอแบบนั้นเนาะ
เออเออ
ได้ยินเสียงหมาเห่าอ่ะ ห้องก็
ทำทำกันอ่ะอันร้านน้ำมันอยู่ไสขาวร้านน้ำมันอยู่ไส
ก่อน
ร้านน้ำมันอยู่ไส
มันหยามเขาดิ
โอ้อยู่พุ่นติเออเออเออ
เนี่ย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 
เออเออเออมึงบ่จักรถน้ำมันเบิดติอย่าเลียนหมาเฮาอย่าเลียนเว้ย
อย่า ดิ
เออหมาอะไรอย่าเลียนมันบ่ได้เฮาเฮาเลียนเฮาซุมพุ่น
เอา เอามันคือเฮา
ฮะ
มันคือเฮา
ฮะ
มันคือเฮา
มันเห็นผี
โอ้ยว่ามันเว้าบ่เป็นไหม
โอ้ยพี่น้องเอ้ยแต่ตน
มันหยามเฮาดิหมาตัวนี้
มันบ่ได้หยามมันว่าพุ่นปั๊มน้ำมันอยู่ทางพุ่นมันบอกเขานั่น
มันบอกทางเฮาสิ
เออถ้ามันหยามมันก็หอนตัว
ว้าว
เมียน้อยอยู่ดิเนาะ
โอ้ไม่น้อยอยู่ดิพี่น้องบ่ธรรมดาดิโอ้รถปูนมา
ชีวิตกูเนาะชีวิตกูเนาะกูบัดไปหลงส่วนมาแต่หึงเนาะ
ชีวิต เป็นน้ำมือล่ะ
เบียดน้ำข่อยยังอีก
เป็นน้ำมือตัวไปโรตัดไอ้ไปโรตัดเนาะ
เอาไปโลตัสสิไปกดเงินมาให้พ่ออ้วนพี่มินตาเพิ่นฝากมาให้เออพี่มินตาเพิ่นฝากมาให้พี่พ่ออ้วนกับพ่อหาด
โอ้โห
หาร้อย
มันมาฝากมาไอ้นั่นจีละ
ฝากอยู่
โอ้ฝากคือเด้เนาะเออหาลอยเนาะ
เออแม่นฤมลเด้
โอ้โห
โอ้เนาะพี่เอ้ยมันจะอยู่น้ำเจ้าฮอดสงกรานต์บ่นี่
ฮอดกันบ่หัง
เป็นเป็นตาได้เล่นปีใหม่บ่รถเจ้านี่
นี่ละหาบังค่าให้ตัวมองไฟบันแพง
เออเออ
ไอ้ผ้าคันนี้ไปจวดเลย
โอ้
แบกบังไฟอีพอเลยเอาคันนี้ไปเลย
วัน วันถั่ว
บ้านตัวอีหลี
โอ้แต่งตัวคือยังตำรวจบ้านเด้อ
ฮะ
คือแต่งตัวคือตำรวจบ้านเด้อ
มูตำรวจบ้านเขามาจักจีหมวกกับหมวกทหารมาพอดีนี่
หมวกทหารมาในหมวกดับเพลิง
ฮะ
หมวกดับเพลิงเขาตัว
หมวกกระเพื่องจี
เออ
เดี๋ยวเราก็เห็นนี่คือยังสันหลังมานะกูเลยว่ามันมา
บ่แม่นอัน
เพียงหลังมาไหม
บ่แม่นอันนั้นติ
อะไร
รถเหยียบไตอยู่หน้าโรงแก้วนั่นติ
โว้ยว่าไปสอง
เจ้าของหมวกแหม
ไอ้ได้มาบ่ธรรมดาเลยนี่
เป็นไดพี่
เอาขยะไปทิมเออของห้องห้างไปทิมเหมือนกับ
เออ
กับคุณโม่
โอ้
ไปขายอยู่ร้านซ่อม
เออเออเออ
เออร้านนั้นรับซื้อของเก่า
เออ
ให้ไปเห็นหมอกไปนี่พอดีได้ถามโอ้ได้มาเสียน้องก็ดีแต่เนาะอยากได้ก็เอาแม่พะนะ
เออ หือบูชาบ่นี่
อยากได้ก็อมเอาพะนะ
ห่วยไปอมหมวกจั่งใดอันบักใหญ่หนึ่งอมได้ติ
จังหวะเราปากเขาที่เขาได้ทีนี้เลย
โอ้ย
ธรรมชาติตอนนั้นเราเป็นคนลาว
โอ
อม้ อมต้านก้าวขอไหม
โอ้อมตั้นเก้าขอ
อืมอันอยากได้ก็ต่อเอานะความหมายเฮา
เออคันภาษาบ้านเฮาเนาะ
แม่น
โอ้ยตายกูตาย
โอ้ยจะมาหาบอกกันอมหมวกกูมึงเงือเจ็บบัด
ย่างไปสิบกิโลดิบัดนี้
อืม
เพิ่นเห็นบ่แต่เพิ่นเห็นเพิ่นยังหัวเนาะ
อันเอา ตัวหัวยังใหญ่
ยายจังได๋เราสิหยุมหน้าเจ้าแล้ว
ที่เอามันเขาปิดร้านต้นไหมล่ะ
บ่ลีบ้าติบ่ปิดแล้ว
โอ้ที่เขาเปิดอยู่
รถเจ้าเติมแก๊สได้บ่ซั่น
บ้าจีมันเติมเจนเลยเนาะใส่แต่มันอย่างเดียวใส่สองที่กับเบนเส้น
จักแล้ว จักมันก็เสียเพิ่งคือกันเนาะ
เฮ้ยป้าแกมันอยู่เป็นเกียร์เพิ่ง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยพางานใหญ่เข้าแล้วบัดเรียบร้อยดีไปซะนี่จ้ะ
นี่ค่ะ นี่นะมันขายขวดป่ะครับ
มีน้ำมันขายขวดมีน้ำมันขวดขายจะต้องบอกว่าสิน้ำมันขาย
เย่โอ้
บ่ครับเทน้ำมันถิ่มอยู่แต่ขวดแหม
เอาได้งั้นน่ะ
<laughs> โอ้ยตาย
ครับ
อย่าเป็นตายเนาะ
โอ้กินน้ำก่อนเด้อ
หน้าผากแก่นๆเหียซัดออกไหม
แล้วคือพ่อย่ำขี่มันมันก็เกือบตายที่เฮานี่ล่ะ
ฮะ เดี๋ยวแม่จะมีกุญแจคอยยืมป่ะ
โอ้เราเว้าดีเนาะ
ฮะ
กุญแจรถ
คือว่าดีแท้บัดนี้อันใดก็ได้สิ
อัน ว่าแมนแมนครับเพราะว่าโทษอันรถของมันมันกุญแจมันอัน ลืมมามาไหม
โอ้
ลืมเอากุญแจมาแต่ว่าอันบ้านบัดนี้เพราะว่าแต่ว่ามันหู้ลืมแล้วมันใส่ของรุ่นเด็กก็ได้นะ
เอาแล้วตอนมามายังไงอ่ะ
ก็ผมเปิดสวิตช์อันนั้นไปไหม
แม่มันอ้อมไปลักรถเขามาบอก
โอ้ยเบื้องหน้าแล้วไปหาลักรถคนนะแม่เจ้าก็สร้างมาเนาะ
แม่เอ้ยเป็นให้ซื่อๆข่อยก็เครียดเด้อจะว่าสิไปลักเถอะคันรุ่นนี้
ลักจะได้ก็แต่งหมดห้าพันพอได้ดิ อะ แม่ตรงนี้มาดูถูกเขาเจวิ
โอ้ยเราดูถูกต้องเลยตัวนั้น
เอ้เขาก็ดูถูกต้องเขาเสีย ปาดหาพันได้ทำนี่ติพะนะ เอ้าแม่เลยเนาะตั้งแต่โซ่กับคู่ละสองอันคู่ละสองพันนี่เนี่ยคู่ละสองพันนี่
แม่น เออมันก็แม่นความเล่าล่ะ
โซ่นี่ธรรมดาเด้
มันก็แม่นความเล่าล่ะพี่
เนาะ
ได้บ่คิดว่าได้อยู่ดอก
เออ
โอ้ยได้เฉยว่ะ
นั่นเห็นไปรถข่อยมันใช้ได้ทุกรุ่นคันผู้ใดเสียมาลักนี่บ่ต้องสืบเลย
ป๊าดทางในเจ้ามาเป็นตาหนูนอนดีแท้พี่
ฮะ
ทางในมาเป็นตาหนูนอนกัดสายดีแท้
ไม่ตะกี้ไก่แหละมาออกไข่อยู่นี่
บ่
เอ๊ะปวดเจ้าบาทอีกไหมคะ สี่สิบ
ขวดบ่แพงแต่ว่าน้ำมันสี่สิบ
สิบห้าสิบห้าพญายดมปุ๋ยสิบห้าสิบห้าแล้วก็สิบห้าปุ๋ยหมาก
นี่เจ้าบาทเนาะกูเนาะ
เออเดี๋ยวค่อยโอนให้
ให้ถุงบ่
โอ้ตายตาย
ถุงหมากได้ให้ถุงบ่
พี่น้องเอ้ย
อยู่บ่ยากับ ข้ากูมายังดอก
ป๊าดยาน่ะปากสัตว์ออก
ฮ้อนดิดิบ่บ่ฮ้อนดิ เดี๋ยวมาค่ะ ปวดเจ้าบาทก็
มึงโลดพี่น้องแต่เงินยังได้ใส่ถุงเนาะ
บ่สี่สิบบ่มาลงเท่า
สี่สิบ ฮะ
สี่สิบค่ะ
สี่สิบมา
ค่ากุญแจอีกสี่สิบ
ฮะ กูแจกกันที่เอาค่าอีกที ตั้งมาเถอะเอาขอบคุณครับ
ทำตัวว่าท่านได้จูงไปได้หนิ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับดีดีดี
โอ้ตายอย่าตายเนาะพี่เนาะ
เจ็บใจโอ้เนาะโอ้
โอ้
โอ้ย
โอ้ย ไม่ยังอีกรอบบัดเนี่ยเนาะ
อามเลย
โอ้ยบ่แตกแล้วแม่
ใครอยู่หมวกอันนี้มันหมวกหนา
หมอกหนา
มันใส่เข้าไปแล้วซาบอกว่ากับว่าเก็บมีแต่มือใคร
ไว้แต่กี้ผ้าบักผ้าบ่ได้ใช้มีดแล้วนี่
คนแล้วก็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 คนนี้
หมวกจ้าหมวก
เอาหมวกเตียวแล้วแล้วนี่
เอ้ย
เอาขอบคุณเด้อ
เดี๋ยว เดี๋ยวมึงกินน้ำปะ
นั่นนั่นนั่นไอ้คันเย็นไม่ได้กระติกนั่นครับ หมวกจ้า
น้ำเย็น
ขอบคุณพี่น้องไง
ฮะ
เอาพี่น้องครับ
จ้า
ครับ
ทำนี่ละ
อัน
เมียล่ะ
แม่นพี่น้อง
<laughs>
สำหรับมื้อนี้ครับพ่อสำนี้ครับพ่อน้องมาโลดแต่ครับแต่ว่าดวงช่วยเสียเหลือเกินครับน้ำมันหมดครับพี่น้อง
โอ้ยเนาะ
ก็เลยพากันอยู่มาเติมครับอยู่ร้านป้าใส
จะเป็นตายเนาะ
ครับสำหรับคลิปนี้ผู้ใดเบิ่งไก่มีแต่ความสุขสนุกสนานได้พี่น้องเด้อสำหรับคลิปหน้าก็จังจะเบิ่งใหม่อีกต่อไปครับ
ครับ จังว่ากันมันจะเกิดเหตุอะไรอีก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับตาย